เคมีเรนเจอร์
เคมี เรนเจอร์
มนต์แห่งจันทรา จงสำแดงฤทธาณบัดนี้
ฮะ เสียงอะไรนะ โควิด โควิดนั่นเหรอ โควิด โควิดบุกนั่นเหรอ โอ้ ไม่ได้แล้ว นี่คือการของ เคมีเรนเจอร์ เราต้องไปปราบโควิดให้จงได้ อาวุธของเราคือสเปรย์แอลกอฮอล์ ต้องประดิษฐ์อาวุธนี้ขึ้นมาเพื่อปราบมัน ไป ก่อนออกปฏิบัติการนะครับ ผมก็ได้ทำการใส่ถุงมือยาง รวมทั้งนะครับ แว่น เพื่อกันสารกระเด็นเข้าตา นั่นเองครับ เยี่ยม
สำหรับวิธีการทำสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ มีขั้นตอนในการทำดังนี้ค่ะ หนึ่ง นำไม้เทพทาโรและใบไม้ไปล้างด้วยน้ำสะอาด เพื่อกำจัดสิ่งสกปรกออกจากไม้เทพทาโรค่ะ หลังจากนั้นนะคะ นำเอทานอลปริมาตร หกร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร เติมลงในบีกเกอร์ที่มีไม้เทพทาโรอยู่จนท่วมค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ ใช้แท่งแก้วคนสารนะคะ คนเอทานอลและไม้เทพทาโรจนเข้ากัน แล้วใช้พลาสติกใสซีลปากบีกเกอร์ทิ้งไว้ เป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ค่ะ จะได้สารสกัดจากไม้เทพทาโรที่มีกลิ่นหอมค่ะ
จากนั้นนำสารสกัดจากธรรมชาติ ซึ่งเราได้สกัดจากไม้เทพทาโร ปริมาตร หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร และนำน้ำกลั่น ปริมาตร หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร เทผสมลงไป นำกลีเซอรอล เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ปริมาตร
ยี่สิบมิลลิ
เทผสมลงไปในบีกเกอร์เดียวกัน และนำแท่งแก้วคนสารคนให้เข้ากัน จากนั้นบรรจุลงในบรรจุภัณฑ์ที่เราเตรียมเอาไว้ จากนั้นเราก็นำไปใช้ได้เลยค่ะ
วิธีการใช้สเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ คือฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ ลงบนฝ่ามือทั้งสองข้างค่ะ หลังจากนั้นนะคะนำฝ่ามือทั้งสองข้างมาประกบกันและถูทั้งหน้ามือและหลังมือค่ะ รวมถึงตามซอกนิ้วด้วยค่ะ รอจนสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ ซึมสู่ผิวหนังค่ะ และมือของเรานะคะก็จะสะอาดค่ะ เนื่องจากในสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ ที่มีส่วนผสมของเอทานอลความเข้มข้น เก้าสิบห้าจุดเก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะมีส่วนช่วยในการทำลายเซลล์เมมเบรนของเชื้อไวรัสและเชื้อแบคทีเรียค่ะ ทำให้เชื้อแบคทีเรียนะคะตายไปค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆทุกคนนะคะ อยากปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า นะคะ อย่าลืมมาใช้สเปรย์แอลกอฮอล์กันเยอะๆนะคะ
เพราะพวกเราห่วงใยคุณมาก้าวผ่านวิกฤตโควิดไปด้วยกันนะคะ
เพราะพวกเราห่วงใยคุณมาก้าวผ่านวิกฤตโควิดไปด้วยกันนะครับ
เพราะพวกเราห่วงใยคุณ แล้วมาก้าวผ่านวิกฤตโรคโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันนะคะ สำหรับวันนี้ ขอบคุณค่ะ